แซ่บอีกแล้ว แซ่บอีกแล้วจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนจ้า มาจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวปลาพากินนี่ละจ้า มื้อนี้สาวปลาสิพาไปลุยร้านเดอะนัวสาขา มมส. จ้า อยากสิบอกว่าไปมื้อนี้แบบชิลจ้า บ่ได้หอบลูกอีมาลุงตุงนังไปเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้อิย่าบ่ไปนำจ้า สาวปลายิ้มเป้ยเลยจ้า อิย่าบอกว่าสูพากันไปเลย อีแม่สิเอาลูกให้ แต่งกระเป๋าให้เรียบร้อยแล้วพาหลานขี่รถเลาะเสยจ้าพี่น้อง มาฮอดหน้าร้านก็ตั้งแต่ 4 โมงแลงเด้อนี่จ้าพี่น้อง <laughs> คือแบบต้องฟ้าวไปตั้งแต่หัวเว็นเนาะจ้า เพราะว่าร้านมันสิเต็ม โต๊ะสิเต็มก่อนจ้า เพราะว่าร้านนี้สาวปลาไปรอบก่อนก็แป๊บเดียวเต็ม คนเต็ม คนหลายคักหลายแน่จ้ะ มีพี่ FC คนหนึ่งเนาะจ้ะ เพิ่นคอมเมนต์มาบอกว่าให้สาวปลาไปรีวิวร้านเดอะนัวให้เบิ่งแหน่จ้า สาวปลาก็เพิ่งมีโอกาสมื้อนี้เนาะจ้ะ ไปกับน้องสาว พอดีแฟนเพิ่นลงมาแต่กรุงเทพฯเนาะจ้ะ อิย่าก็เลยจัดการ อิย่าบอกว่าแม่สิเลี้ยงเดอะนัวพะนะ แม่สิจ่ายเงินให้สู แต่สูพากันไปเลย อีแม่บ่ไปนำพะนะ อิย่าว่า <laughs> คือแบบหลังจากมื้อนั้นมา อิย่าแบบเข็ดแบบหลาบคักจ้ะพี่น้อง ถ้าเลี่ยงได้ลาวสิบ่อยากไปนำเลยจ้ะ กับการไปกินบุฟเฟ่ต์นำสาวปลากับแฟนเนาะจ้ะ <laughs> แต่ว่าลาวมีตั้งแต่ให้เงินไปกินจ้ะ นี่จ้ะ สาวปลาก็สิมารีวิวเด้อจ้ะ คาเว้าไปตั้งแต่แนวอื่นเนาะจ้ะ ของกินเขาแบบหลากหลายคักอีหลีจ้ะ มาจ้ะ ชุดแรกสาวปลาพาไปตักเนื้อเลยจ้ะ แฟนเป็นตากล้องให้เด้อนี่จ้ะ <laughs> รอบแรกเนาะจ้ะ สาวปลาขอเนื้อแบบเน้นๆ แบบจุกๆ เลยจ้า อันนี้สิเป็นเนื้องัวเนาะจ้ะ เนื้อวัวโคขุนน่ะแหมจ้ะพี่น้อง เขาก็สิสไลด์มาแบบบางๆ เนาะจ้ะ สาวปลาก็ตักเอา ตักเอา น้องพนักงานยืนยิ้มใส่อยู่ <laughs> แฟนจนได้บอกว่าเนาะพี่น้อง เต็งเจ้าของบ่ต้องตักดอก เจ้าของเอาถาดนั้นเก่าไปวางเลย แล้วก็ยกถาดเขาขึ้นมาเลย สิไปตักให้มันเสียเวลาหยัง ถ้าเจ้าของสิไปตักเอาเบิดปานนั้น แล้วบ่จ่งไว้ผู้อื่นกินนำพะนะ <laughs> นี่จ้ะ รอบแรกลงหม้อแบบจุกๆ จ้า สุกพร้อมกินจ้าพี่น้องจ้า สาวปลาก็สิราดน้ำจิ้มลงไปแบบยั่วๆ จ้า คำแรกแหกหมานจ้าพี่น้องจ้า เนื้อแบบจุกๆ จ้า อยากสิบอกว่ามันฮ้อนคักจ้า <laughs> อันนี้ตากล้องน้องสาวเด้อจ้ะ เป็นคนถ่ายให้ น้องบอกว่า เอ้า ไอ้ปลา ไอ้ปลาบ่ฮ้อนติ โอ้ โอ้ ลืมคาว ฮ้อน <laughs> สาวปลาฟังตั้งแต่นำกิน หิวหลาย หิวบักคัก งานนี้แบบงดข้าวเที่ยงจ้ะ ถ้า 4 โมงแลงจ้ะพี่น้อง งดข้าวเที่ยงเพื่อสิ่งนี้เลยจ้ะ รอบที่สองลงไปอีกจ้า แบบจุกๆ จ้ะพี่น้อง เนื้ออย่างเดียว งัวล้วนๆ ไม่มีหมูผสมนะจ๊ะ นี่จ้ะ ล็อต 3 ระหว่างรอเนื้อสุก สาวปลาก็ไปเอามาอีกถาดหนึ่งจ้า ลงไปอีกแบบจุกๆจ้า นี่จ้า สาวปลาคีบขึ้นมาแบบเหิมๆ กำลังว่าสิกินใส่ปากเด้พี่น้อง แฟนเจิบก่อนจ้า บอกว่า ห้วย เต็ง ให้มันสุกคักๆแหน่ อย่าสุกินคือปอบคือยักษ์คือโข คือทรงหิวคักหิวแน่หลาย <laughs> สาวปลาบอกว่า เอ้า แต่งัวดิบก็ยังกิน จุตับหวานหมู่นั่น ประสาพอส่ำนี่สิบ่อีหยัง สาวปลาว่า <laughs> นี่จ้ะ มาล็อต 5 จ้ะ มีผักแหน่จักหน่อยจ้ะ ล็อตที่ 5 นี่จ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็คือน้องสาวอิ่มไปแล้วสองจ้ะ น้องนั่งแนมตากันจ้า <laughs> เบิ่งสาวปลากับแฟนกินจ้ะ <laughs> นั่งถ่าเอื้อยกับอ้ายกินแล้วจั่งสิได้เมือเด้จ้ะ ก็เลยบอกน้องว่าทำใจแหน่เด้อ เดี๋ยวกินอิ่มแล้วจั่งสิพาเมือ โอ้ บ่เป็นหยัง บ่ซีเรียส <laughs> ว่าแต่อย่าให้ซอย <laughs> ถ้าตักมาแล้วกินบ่เบิดบ่ซอยนะ น้องว่า โอเค ได้เลย ถ้ามีแฟนมาบ่ได้ซีเรียสจ้า <laughs> สาวปลานี่ มีโตหารเคิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง สาวปลาก็กินไปเล่นไปนั่งไปคุยกับน้องไปนี่ล่ะจ้ะ น้องพนักงานก็ยืนเบิ่งสาวปลาถ่ายคลิปแล้วก็ยิ้มแหมจ้ะ ก็สิว่า เอ้า คือมากินคักกินแน่แท้น้อ กินคือบ่เคยพบเคยพ้อ ก็สิว่าบ่จ้ะ <laughs> บ่แม่นดอกจ้ะ สาวปลาคิดไปเอง <laughs> บัดใดแท้น้องเขายืนซ้อมบ่จ้ะพี่น้อง ยืนซ้อมว่า เอ้า ถ้ากินบ่เบิดนี่ ปรับมึงแท้ๆ สิว่าบ่จ้ะพี่น้อง ก็สิว่าพากันตักมาคักมาแน่หลายบ่จ้ะพี่น้อง <laughs> บ่เคยพบเคยพ้อสิว่าบ่จ้ะ มามื้อนี้ก็บ่ได้ซีเรียสนะจ้า บ่ได้กดดันพร้อมจ้า เพราะว่าอีย่าบ่ได้มานำกับลูกจ้า อีย่าเอาลูกอยู่เฮือนจ้ะพี่น้อง นั่งกินไปแบบชิลๆจ้า ล็อตที่ 6 ตามมาแบบจุกๆจ้า พูนจานคือเก่า คือเก่าจ้ะพี่น้อง พูนจานโบกโกกบักคักบักแน่เลยจ้ะนี่ ใส่เทน้ำจิ้มราดลงไปอีกจ้าเนี่ย ใส่แบบจุกๆจ้า กินไปแนมผู้บ่าวไปจ้า <laughs> เว้าเล่นพี่น้อง ซ้อมผู้บ่าวพนักงานซื่อๆจ้า ซ้อมว่าน้องเขาสิเอาไอติมมาแกะใหม่ยามใดเนาะจ้า สาวปลาจอบอยู่แหมจ้า จอบกินไอติม ไอติมนมฮอกไกโดเนาะจ้ะ คือมาร้านนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดก็คือไอติมนี่จ้ะ คือแซ่บอีหลีจ้ะพี่น้อง คือตอนนี้ไอติมเขาเปิดไว้สี่ถังเนาะจ้ะ มันสิบ่มีรสนี่ เพราะว่าน้องเขาบอกว่ารสนี่ผมเปิดไปแล้วครับ แต่ว่ามันเบิดแล้ว มีคนตักไปเบิดแล้ว เดี๋ยวรออันถังอื่นเบิดก่อนเด้อครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ใหม่หั้นนะ นี่จ้ะ ระหว่างรอไอติมก็ได้สลัดจ้า ได้สลัดมากินจ้ะพี่น้อง กินผักลงไปแบบจุกๆจ้า <laughs> ยัดลงไป ยัดลงไปจ้ะพี่น้อง คือตอนนี้ก็กินถ่าเนื้อสุกพร้อมเนาะจ้ะ เพราะว่าเอาเนื้อขึ้นย่างไว้จ้ะพี่น้อง ได้สลัดมาจานหนึ่ง น้องสองคนนั่งแนมหน้ากัน ฮะ ไอ้ปลายังกินได้อีกติน้อง <laughs> กินได้ กินได้ อันนี้เป็นผักมันบ่อิ่มปานใด <laughs> ก็เลยว่ากินตัดเลี่ยนไปซื่อๆ ก็เลยว่าจั่งซี้ <laughs> กะจานบ่ใหญ่ปานใดดอกจ้า จานน้อยๆ แนวผักเนาะจ้าพี่น้อง กินลงไปมันก็บ่แน่นท้องปานใดดอก สลัดหมดไปหนึ่งจานแบบกรุบๆ จ้า พอหันมาอีกเทื่อเนื้อสุกพอดีจ้า รอบนี้สิเป็นรอบสุดท้ายเด้อจ้าพี่น้อง ถ่าไอติมอยู่จ้า กินถ่าไอติมเนาะ รอบนี้สิมีตั้งแต่ผักเด้อพี่น้อง ยัดผักลงไปนำหลังเนาะจ้า ระบบขับถ่ายมันจั่งสิทำงานได้ปกติ <laughs> ช่วงนี้ก็ประมาณทุ่มกว่าๆ เกือบ 2 ทุ่มแล้วล่ะจ้ะ อีย่าโทรมาบัดนี้บอกว่า ฝนตกยามใดหมู่สูสิมานะ อีแม่อยู่เฮือนกับหลานสองคน แม่บ่มีหมู่หั้นนะ ฟ้าวมาเด้อ ฟ้าวมาเด้อ ฝนตกแฮงหั้นนะ อีย่าว่า เอาล่ะ สาวปลาก็เริ่มลนละจ้ะ ย้านลูกแอ่วเนาะจ้ะพี่น้อง ก็ฟ้าวยัดใส่ยัดใส่คือกันละจ้ะ ฝนก็ตกบักแฮงหนึ่งจ้ะพี่น้อง มื้อนี้คนบ่ค่อยหลายปานใดอยู่ร้าน เพราะว่าฝนมันตกเนาะจ้ะ คนก็บ่เต็มร้านดอก ขนาดบ่หลายเด้อนี่พี่น้อง ยังย่างซวนเซียนซวนเซียนซวนเซียน โต๊ะก็เกือบเต็มเบิดอยู่จ้ะ มาแล้วจ้า จานสุดท้ายยัดลงไปแบบจุกๆ จ้ะ ฮอดเวลาที่รอคอยจ้ะ ไปตักกันเครื่องเคียงเนาะจ้ะ ใส่ไอติม น้องพนักงานมาหาไอติมฮอกไกโดให้ ทีแรกเพิ่นว่า เอ้าพี่ ผมว่ามันหมดแล้วนะ อย่าว่าเบิดเถาะ พี่สิไห้ให้เบิ่งเด้นี่ พี่นั่งถ่ากินไอติมอย่างเดียวเด้นี่ ก็เลยว่า เบิ่ง น้องก็เลยบอกว่า ถ้าไอติมแกะใหม่ๆ มันจะตักยากนิดนึงนะพี่ สาวปลาบอกว่า บ่เป็นหยัง บ่ใช่ปัญหา เอิ้นแฟนมาสันใหญ่ๆ นี่ล่ะจ้ะ ก็เป็นแบบนี้ล่ะจ้ะ ตักบ่ทันใจเนาะ สาวปลาสิว่า อู้ย จะแม่นเฮ็ดบ่คือ เฮ็ดบ่ซ่าง มานี่สิตักเอง สาวปลาว่า <laughs> มาฮอดก็ขูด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 จั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง คือแบบมันแข็งแฮงจ้ะพี่น้อง ใส่กล้ามคักกล้ามแน่จ้ะ สันจนขึ้นจนสันส่ำควายแล้วจ้ะพี่น้อง สรุปได้ส่ำนี่ล่ะจ้ะ มาใส่ท็อปปิ้งจ้ะ ข้าวโพดหนึ่งจ้า หมดไปหนึ่งถ้วย ไปเมือจ้ะบัดนี้ สิบอกว่าฝนตกแบบแฮงจ้ะ พากันแล่นตากฝนจ้ะพี่น้อง